สวัสดีค่ะ จากช่องป้าเกตนอร์เวย์นะคะ วันนี้ป้าเกตพามาเที่ยวอีกแล้วจ้า พามาเที่ยวในเมืองอีกแล้วจ้าในเมืองลาวิกจ้ะ นี่นะจ้า ป้าเห็นดอกไม้ ไปดูดอกไม้กันค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ ดอกซากุระใช่ไหม เนี่ยจ้ะ ดอกไม้สวยๆจ้า เนี่ยจ้ะ ดอกไม้ สวยจังค่ะ สวยมากเลย จ้ะ ดอกไม้สวยๆจ้ะ ดอกไม้สวยๆ สวยจังค่ะ สวยมากเลย สวยสวย ค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลย เนี่ยค่ะ สวนหย่อมกลางตลาดค่ะ กลางในเมืองค่ะ นี่แหละค่ะ กล้องป้าก็ ไม่ค่อยแจ่มอะค่ะ ไม่ค่อยชัด อากาศมีก้อนเมฆค่ะ นะคะ อากาศมืดครึ้ม นะคะ สวย ดอกไม้กำลังบานเลย ดอกไม้กำลังบานเลย เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ ก้อนหินใหญ่ ก้อนหินใหญ่ ทำเป็น ม้าเป็น โชว์ไว้ตรงนี้จ้ะ ก้อนหินใหญ่ หินเกศสลัก เพราะว่าเมืองลาวิกก็มีโรงหิน โรงที่เขาทำหินอ่อนนะคะ อันนี้ดอกไม้ดอกทิวลิปค่ะ ดอกทิวลิปพานค่ะ ดอกทิวลิปพาน ดอกไม้ ดอกไม้สวยมากเลย เนี่ยค่ะ ดอกไม้สวยมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าจะพาไปดูข้างล่างค่ะ เดินไปดู ด้านล่างลงไปนะคะ ตลาด ในเมือง นี่ค่ะ มีสวนหย่อม ป้าก็มาถ่ายตรง ที่เก่านี่แหละค่ะ ที่เก่าที่เขาเล่นสเก็ตน้ำแข็งกันตอนหน้าหนาวนู่นนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ เมืองลาวิก นี่แหละค่ะ ก็จะพาไปเดินดอกไม้ดูไปดูเดินไปดูดอกไม้ทางนี้จ้ะ สวนหย่อมสวนหย่อม ทำเป็นสวนหย่อมสวยจัง จ้า นกพิราบ ไม่ใช่นกพิราบนกนางนวลเนาะป้าก็พูดผิด นี่จ้าป้าพามาดูดอกไม้ดอกทิวลิปพานจ้ะ ดูทิวลิปพาน สีขาว สวยจังค่ะ ดอกทิวลิปพาน ดอกทิวลิปพานแล้วก็ เขาปลูกสองชั้นนะเนาะ ชั้นล่าง นั่นก็เป็นสีฟ้า นั่นก็สวยค่ะ สวยมากเลยป้าชอบค่ะชอบชอบ ค่ะก็จะทำมานั่ง ว่าให้คน ได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจอะเนาะ นี่นะคะด้านนี้ก็ เป็นน้ำพุ ทำเป็นน้ำตกเป็นชั้นๆนะคะ นะคะ ถ้าบ้านเราก็จะมีปลาปล่อยอะเนาะแต่ว่าที่นี่มันก็หนาวอะเนาะเขาก็เลยไม่มีอะไรมาปล่อยนะจ๊ะ นะจ๊ะ ป้าจะพาไปเดินไปดูทางนี้นะคะ เดินไปดูทางนี้จ้า ป้าก็ยังตัดต่อไม่เป็นหรอกค่ะก็ เนี่ยจ้ะ ป้าก็จะ พาไปเดินไปดูทางนี้สักหน่อย เนี่ยค่ะป้าเห็นทิวลิปพานอยู่ตรงมุมๆเนี่ยค่ะ มุมๆร้านอาหารเขาเนี่ยค่ะ ร้านอาหารช่วงนี้ช่วงโควิดเขาก็ มันก็ไม่ค่อยมีคนนะเนาะมันก็เงียบหน่อยนั่นแหละ เงียบนั่นแหละเงียบมากแล้วแหละ นี่นะคะ ดอกทิวลิปพาน ก็ ทิวลิปพานปีนี้ก็อาจจะก็คงโดนฝุ่นวันก่อนนะคะก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เนี่ยค่ะ นะคะ แล้วนี่ป้าเห็น ดอกไม้ทางนี้ค่ะสวนหย่อมทางนี้ก็สวยค่ะ เนี่ยค่ะ สวนหย่อมทางนี้ก็สวยมากเลยเนี่ย ดอกสเตมูสนะคะเนี่ยค่ะ ดอกสเตมูสที่หอมๆเขาดูเขาปลูก สีสลับกันนะคะผสมกัน สวยค่ะ กลิ่นหอมมากเลย ชอบชอบค่ะป้าชอบ ชอบทุกสีค่ะดอกสเตมูสดอกหอมๆเนี่ยค่ะ ทางนี้เดี๋ยวป้าจะพาไปเดินไปดูทางนี้จ้ะ เดินไปดูทางนี้อีกสักหน่อยค่ะ ก็ ทางนี้ก็ โอ้หอมจังเลยค่ะ หอมมากเลย ดอกสเตมดหอมมากเลยค่ะ ดูเขาใส่หน้ากากให้รณรงค์ให้ใส่หน้ากากอนามัย <laughs> ช่วงนี้ช่วงโควิดค่ะ นั่นแหละค่ะ ดูรณรงค์ให้ใส่หน้ากากกัน หน้ากากอนามัยกัน ด้านหลังทาง นี่มันก็ เขาปลูกอะไรนะ เป็นดอกหญ้าหรือตะไคร้หอมเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะสวนหย่อม สวนหย่อมในเมืองค่ะ ตรงนี้ ก็ เป็นร้านอาเซียค่ะ ร้านอาเซีย นะคะ ร้านอาเซียอีกร้านหนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะ ป้าก็จะขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ก็ฝากติดตามป้าเกตด้วยนะคะป้าเกตนอร์เวย์ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ